สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มกองทัพอากาศอิสราเอลทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทั่วฉนวนกาซาเสียหายยับเยินราบพนาสูญและกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกจับกุมผู้ก่อการร้ายและผู้ต้องสงสัยในเขตเวสต์แบงก์ได้หลายคนนำไปลงโทษสถานหนักและรถปราบดินรวมถึงแมคโครอิสราเอลทำลายตึกฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายอย่างต่อเนื่องเสียหายยับเยินราบเป็นหน้ากลองและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสยังปฏิเสธข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวจากอิสราเอลแต่เสนอทางเลือกอื่นแบบนี้ เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสฮิซบอลเลาะห์อิหร่าน houthi และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องทั้งฮามาสฮิซบอลเลาะห์อิหร่าน houthi และพันธมิตรก็โดนอิสราเอลมาหมดแล้วนะครับเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นให้สิ้นซากไม่ให้มาโจมตีประเทศอิสราเอลได้ต่อไปนะครับโดยฉากการสู้รบแรกนี้เป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับที่งานนี้ได้ถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องเพื่อกดดันให้ฮามาสปล่อยตัวประกันออกมาให้ได้และกำจัดฮามาสให้สิ้นซากให้ได้ไม่ให้มันภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลได้อีกนะครับที่กองทัพอากาศอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพนะครับทั้ง เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า เอฟ สามสิบห้า ยิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ถล่มโจมตีเป้าหมายในฉนวนกาซาที่ระบุว่ามากถึง สี่สิบ แห่งเลยนะครับในฉนวนกาซาในช่วงวันที่ผ่านมาตามที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้โดยกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าเป้าหมายดังกล่าวนั้นได้แก่กลุ่มก่อการร้ายทั้งฮามาสและพันธมิตรและอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายใช้รวมถึงคลังอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายด้วยนะครับโดยการโจมตีดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นขณะที่กองกำลังทหารอิสราเอลยังคงปฏิบัติการอยู่บนพื้นดินทั่วฉนวนกาซาโดยกองทัพอิสราเอลระบุว่าในพื้นที่เทลสุลต่านและชาบูราทางตอนใต้ของเมืองราฟาในฉนวนกาซากองกำลังของกองพลกาซาได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรและได้สังหารเจ้าหน้าที่หลายคนระหว่างการซุ่มโจมตีซึ่งตรงไหนที่กองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลโจมตีไม่ได้ก็จะส่งพิกัดไปให้กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับและกองทัพอากาศอิสราเอลก็ได้ส่งเครื่องบินรบเทพยิงระเบิดเจแดม สองพัน ปอนด์ที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงนะครับจัดหนักจัดเต็มใส่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสตำแหน่งดังกล่าวใส่ไม่ยั้งจะทำให้เสียหายยับเยินราบพนาสูญแบบนี้ไปในที่สุดนะครับเสียดายที่มีแต่ภาพขาวดำครับถ้าเป็นภาพสีคงจะสะใจกองเชียร์น่าดูนะครับแต่ก็แสดงให้เห็นว่ากองทัพอิสราเอลสามารถทำลายตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้อย่างต่อเนื่องนะครับซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งกันเลยทีเดียวระเบิดเจแดมลูกเดียวสามารถทำลายตึกได้หลายตึกด้วยกันนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏที่กองทัพอิสราเอล ระบุไว้นะครับงานนี้ก็ส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมากดับเบือนดับสยองกลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยเศษอิฐเศษปูนในพื้นที่ฉนวนกาซาต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองด้วยนะครับที่มาบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่เจ็ดตุลาคมปีสองพันยี่สิบสามก่อนและไม่ยอมปล่อยตัวประกันออกมาสักทีสุดท้ายก็โดนจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะครับเพราะว่าไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกจู่โจมจับกุมรวมถึงปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายที่ระบุว่าเคยทำร้ายประเทศอิสราเอลหรือประชาชนชาวอิสราเอลมาก่อนนะครับที่งานนี้กองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลนั้นได้บุกเล่นงานตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายรวมถึงผู้ที่มีส่วนร่วมนะครับในการเล่นงานประชาชนชาวอิสราเอลและประเทศอิสราเอลนะครับอย่างคลิปเหตุการณ์นี้ก็ได้บุกจับกุมผู้ที่มีส่วนร่วมในการสังหารชาวอิสราเอลในวันที่หกมกราคมปีสองพันยี่สิบห้าที่ผ่านมาช่วงต้นปีนะพี่น้องที่ก่อนหน้านี้ได้ปลิดชีพคนลงมือปลิดชีพชาวอิสราเอลได้แล้วนะครับและมางานนี้ก็ได้บุกมาจับกุมสมาชิกคนที่มีส่วนรู้ร่วมคิดในการสังหารชาวอิสราเอลจนทำให้เสียชีวิตไปสามคนเมื่อช่วงต้นปีนะครับจนทำให้นำมาสู่การจับกุมเขาและยึดอาวุธค้นบ้านพักเขาแบบนี้ไปในที่สุดนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏนะครับและในขณะเดียวกันในพื้นที่เมืองเชฟรอนของเวสต์แบงค์นะครับกองทัพอิสราเอลโดยกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลนั้นก็ได้ปฏิบัติการอยู่ในค่ายอัลฟาวาทางตอนใต้ของเฮบรอนนะครับของเขตเวสต์แบงค์และสามารถจับกุมผู้ก่อการร้ายรวมถึงผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายได้ถึงสามสิบคนนะครับตามการรายงานข่าวของกองทัพอิสราเอลที่งานนี้ก็ต้องนำกลุ่มก่อร้ายเหล่านี้จับไปซักถามหาข้อมูลของการก่อการร้ายต่อไปนะครับเพื่อหาข้อมูลดังกล่าวและป้องกันไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายในเวสต์แบงก์มาเล่นงานประเทศอิสราเอลได้อีกต่อไปและคาดว่ากลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้หรือผู้ที่มีส่วนร่วมในการก่อการร้ายเหล่านี้ก็ต้องถูกนำไปลงโทษสถานหนักต่อไปแน่นอนนะครับเพราะว่าทำผิดก็ต้องมีโทษนะครับพี่น้องใครทำผิดแล้วไม่มีโทษก็คือผู้ที่อยู่เหนือกฎหมายนะครับและอาจเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอื่นอย่างประเทศอิสราเอลแบบนี้นะครับจึงนำมาสู่การกวาดล้างครั้งใหญ่จับกลุ่มกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงก์ในเมืองเฮบรอนได้แบบนี้นำไปซักถามหาข้อมูลและลงโทษสถานหนักต่อไปในที่สุดนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นภาพเหตุการณ์ลาบเป็นหน้ากลองของตึกฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหรือตึกต้องสงสัยว่าฮามาสจะใช้เป็นที่กบดานดักเล่นงานทหารอิสราเอลนะครับงานนี้ก็ถูกกองทัพอิสราเอลใช้รถปราบดินดีเก้ารวมถึงรถแมคโครจ้วงไม่ยั้งจนทำให้ตึกพังราบพนาสูญแบบนี้นะพี่น้องรวมถึงการใช้อาวุธบางส่วนยิงโจมตีตำแหน่งของตึกดังกล่าวนะครับที่ระบุว่าเป็นภัยคุกคามต่อทหารอิสราเอลภาคพื้นดินนะครับพี่น้องที่ขาการสู้รบนี้มีการยิงปืนกลนะครับถล่มโจมตีตำแหน่งแห่งนี้นะครับพี่น้องที่มีการซุ่มโจมตีจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหรือต้องสงสัยว่า มีฮามาสประจำการอยู่ในที่ดังกล่าวนะครับ จึงนำมาสู่การไม่ยอมเปลืองระเบิดมากมายนะครับ เพราะว่าเป็นตึกตึกเดียวนะครับ จึงได้ใช้ปืนกลยิงตึกแห่งนี้ซะเลย และทำให้ส่วนที่อยู่บนสุดของตึกแห่งนี้นะครับ ถล่มทลายลงมานะครับ ถ้ามีฮามาสประจำการอยู่ในที่ดังกล่าวนั้น คาดว่าโดนตึกทับดับสยองไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่ากองทัพอิสราเอลไม่ยอมปล่อยให้พื้นที่เหล่านี้เป็นภัยคุกคามต่อทหารอิสราเอลภาคพื้นดินได้ต่อไปนะครับ จึงนำมาสู่การทำลายตึกฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องในฉนวนกาซาแบบนี้ไปในที่สุดนะครับ ลาบเป็นหน้ากลองกันเลยทีเดียว และข่าวสุดท้ายนะครับ เป็นข่าวที่รายงานไว้ว่ากองทัพอิสราเอลได้เสนอข้อตกลงหยุดยิง สี่สิบห้า วันเพื่อแลกให้ฮามาสนั้นปล่อยตัวประกัน สิบ คนนะครับ เพื่อแลกกับการหยุดยิง สี่สิบห้า วันนะครับ เพื่อให้ฮามาสพิจารณาดูแต่แล้วฮามาสก็ปฏิเสธนะครับพี่น้อง ปฏิเสธข้อตกลงดังกล่าวนะครับ ที่แถลงการของฮามาสระบุว่าเราจะไม่ยอมรับข้อเสนอตกลงบางส่วนที่สอดคล้องกับวาระทางการเมืองของเบนจามิน netanyahu ผู้นำอิสราเอลว่าอย่างนั้นนะครับ โดยรายงานเบื้องต้นระบุว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้นได้เสนอปล่อยตัวประกันทั้งหมดนะครับ โดยแลกกับการถอนทหารอิสราเอลทั้งหมด และปล่อยตัวผู้ก่อการร้ายทั้งหมดที่ถูกควบคุมตัวว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ยังไม่มีข้อตกลงดังกล่าวที่ชัดเจน โดยข้อตกลงหยุดยิงยังไม่สามารถตกลงกันได้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับพี่น้อง ต้องรอดูนะครับว่าฮามาสกับอิสราเอลนั้นจะตกลงหยุดยิงกันได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมเสียผลประโยชน์กันนะครับ เพราะว่ากองทัพอิสราเอลก็ต้องการให้ฮามาสปล่อยตัวประกันออกมาทั้งหมดนะครับ แต่ฮามาสเองก็บอกว่าให้อิสราเอลปล่อยนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่เคยทำร้ายอิสราเอลทั้งหมดนะครับ ทางอิสราเอลก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับน้อง เพราะว่าที่ผ่านมานั้นได้ยอมมามากพอแล้วนะครับ เพราะว่ามีการให้ฮามาสปล่อยตัวประกันหนึ่งต่อนักโทษชาวปาเลสไตน์มากถึง สิบถึงยี่สิบ คนนะครับ หรือบางครั้งก็อาจ สามสิบ คนด้วยซ้ำนะครับที่ผ่านมาทำให้อิสราเอลก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับพี่น้อง ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะตกลงกันได้ตอนไหนเมื่อใดนะครับ และต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ